สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิอยู่ที่วัดอ่าวน้อยครับอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็คือโบสถ์ฮะโบสถ์ไม้สักทองครับแกะสลักลวดลายสวยงามมากๆเลยครับแล้วด้านหน้าฮะก็จะมีครับพญานาคครับพญานาคซึ่งมีลำตัว ข้างละตัวนะครับหน้าโบสถ์ลำตัวของพญานาคก็จะรัดเป็นกำแพงโบสถ์ล้อมไปครับไปถึงด้านหลังนะครับสวยมากๆเลยครับสวยจริงๆเลยครับเป็นพญานาคเก้าหัวนะครับพี่วุฒิมาที่นี่หลายหนมากเลยครับมาทุกทีก็ต้องแวะถ่ายทุกทีครับแล้วก็เข้ามาชมครับประติมากรรมของโบสถ์การแกะสลักครับการ ไม้ครับไม้ก็สวยมากๆครับพื้นกระดานพื้นใหญ่ๆเลยครับด้านในก็จะมี ลวดลายการแกะสลักของไม้ครับไม้สักทองครับด้านหน้าเป็นพญานาคเก้าเก้าเศียรเก้าหัวแห่งนี้นะครับแล้วภายในโบสถ์ครับก็จะมีพระพระหยกขาวครับซึ่งเป็นพระพระประธานนะครับ นำมาจากที่ประเทศพม่านะครับพระหยกขาวจากพม่าครับศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยครับเข้าไปกราบขอพรกันด้านในครับด้านในครับก็จะมีครับการถวายสังฆทานการเข้ามาทำบุญครับสะสมบุญครับเพื่อเป็นเสบียงบุญในการเดินทางครับพี่วุฒิพูดอย่างนี้ตลอดมานะครับเราไปเที่ยวครับเราเจอวัดวาครับว่าสวยๆหรือไม่สวยครับเรามีโอกาสก็มาทำบุญกันนะครับเข้ามาทำบุญเป็นเพื่อว่าเป็นสะสมบุญครับเป็นเสบียงบุญครับเผื่อเราล้มหายตายจากไปเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบนะครับเราจะได้มีเสบียงบุญในการเดินทางนะครับจริงเท็จยังไงพี่วุฒิก็ไม่ทราบนะครับเขาบอกมาแต่ว่าพี่วุฒิก็เชื่อนะครับเชื่อพี่วุฒิก็ทำบุญมาโดยตลอดครับ พี่วุฒิไป เที่ยวต่างจังหวัดณสถานที่แห่งไหนทุกทริปครับพี่วุฒิต้องแวะทำบุญทำบุญเกือบทุกวันครับพูดตรงๆนะเกือบทุกวันเลยพี่วุฒิจะเข้าวัดฮะเข้าวัดทำบุญครับสะสมบุญครับเสบียงบุญไว้นะพี่วุฒิคิดว่าพี่วุฒิก็มีทำบุญมาเยอะมากๆครับแต่ว่าการทำแต่ละครั้งเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วสถานที่แห่งนี้ก็จะมีปิดทองฝังลูกนิมิตครับเราเห็นลูกนิมิตอยู่ครับแสดงว่าโบสถ์แห่งนี้นะครับยังไม่ได้ ฝังลูกนิมิตครับ ก็ยังบวชพระไม่ได้ครับถ้าเกิดฝังลูกนิมิตแล้วก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็ถือว่าวัดโบสถ์นี้ยังบวชบวชพระยังไม่ได้เพราะว่า ลูกนิมิตยังไม่ฝังเลย นี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศภายในเห็นไหมครับก็จะมีลวดลายครับเป็นภาพแกะสลักครับ สวยจริงๆครับสวยครับเป็นไม้สักทองครับไม้สักทองโบสถ์นี้ขับเข้ามาจะเด่นเป็นสง่าอยู่นะครับด้านหน้าของโบสถ์ก็จะสวยครับเห็นไหมอันนี้คือพระหยกขาวครับจากที่ประเทศพม่านะครับเป็นพระแกะสลักสวยงามครับแกะสลักจากพม่าแล้วเอามาประดิษฐานอยู่ณภายในโบสถ์แห่งนี้ครับ ภายในโบสถ์ครับก็จะมีภาพเขียนเป็นภาพแกะสลักครับ สวยสวยจริงๆครับสวยมากๆที่วุฒิมาไม่เคยพลาดนะมาเนี่ยคือต้องขอได้แวะครับแวะมากแวะน้อยยังไงก็ไม่เคยก็ไม่เคยพลาดก็ต้องมาแวะครับแล้วก็จะไปด้านหน้าด้านหน้าคืออ่าวขั้นกระไดนะครับณสถานที่แห่งนี้ครับข้างบนเขาก็ก็จะมีถ้ำพระนอนนะแต่พี่วุฒิมาหลายหนจริงยังไม่เคยขึ้นเลยทีนะถ้ำพระนอนมีพระนอนอยู่สององค์ครับก็ มาก็มานั่งซึมซับดูบรรยากาศด้านหน้าอ่าวนะครับ สวยครับวิวหลักล้านครับ มาดูชาวประมงครับเขาก็มาขึ้นถ้ามาเช้าๆฮะก็จะเห็นเขาเอาสัตว์น้ำเอามาขึ้นแถวนี้ก็มีคนมาซื้อขายกันนะบริเวณแถวนี้ครับบรรยากาศสวยมากๆเลยครับวิวสวยครับวิวหลักล้านครับหน้าวัดอ่าวน้อยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ พี่วุฒิก็เป็น guideline ในการท่องเที่ยวฮะว่าที่ประจวบมีที่ไหนก็เที่ยวตามพี่วุฒิได้นะครับ สวยๆทั้งนั้นแหละครับ วันนี้กราบสวัสดีมีความสุข